สเปอร์คว้าเจมส์แมดดิสันดีลนี้แก้ตรงจุด แล้วก็หลังจากนี้ทัพไก่เดทองจะจัดแผนยังไงเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนใน channel YouTube คนคลั่งบอล by Petr Boat นะครับ หัวข้อวันนี้จัดให้สำหรับแฟนสเปอร์นะครับเจมส์แมดดิสันนี่เป็น playmaker คนหนึ่งที่ฟอร์มดีที่สุดคนหนึ่งในซีซั่นที่ผ่านมาของพรีเมียร์ลีกเลยเดี๋ยวผมจะมาลงลึก detail ให้นะครับว่าทำไมดีลนี้ผมถึงมองว่าแก้ได้ดีมากๆนะครับรอชมกันได้แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกๆหลานๆนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนะครับนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection แล้วก็สมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง นะครับ หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของช่องด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ต้องบอกแฟนสเปอร์แบบนี้ก่อนแล้วกันครับว่าดีลนี้ถือเป็นดีลสำคัญ แล้วก็ไปแย่งกับทางนิวคาสเซิลแล้วก็สามารถชนะมาได้สำเร็จนะครับ ซึ่งผมจะเริ่มต้นด้วยการลง detail ของข่าวก่อนละกันนะครับ ซึ่งสเปอร์ประกาศคว้าตัวเจมส์แมดดิสันไปเสริมทัพอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ Official แล้วก็ทางสื่อ tier หนึ่งของฝั่งเลสเตอร์ก็คือจอห์นเพอร์ซี่เนี่ยคนนี้อยู่เทเลกราฟถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับเลสเตอร์คือแม่นที่สุดแล้ว เขาบอกว่าค่าตัวจบที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ไม่แพงเกินไป ตอนแรกเนี่ยเลสเตอร์จะเอา หกสิบ ล้านปอนด์เลยครับ แต่ว่าใจอ่อนยอมลดมาให้เพราะว่านักเตะเขาอยากย้ายจริงๆ แล้วก็สู้เพื่อทีมมาเยอะทีมตกชั้นด้วยก็โอเค สี่สิบ ล้านปอนด์ก็ สี่สิบ ล้านปอนด์แต่ว่า สี่สิบ ล้านปอนด์เนี่ยจะเป็นการจ่ายแบบผ่อนเป็นงวดๆถ้าฟอร์มดีจำนวนงวดในการผ่อนก็จะน้อยลง แต่ถ้าเกิดฟอร์มกลางๆไม่ได้เปรี้ยงป้างมากมายก็อาจจะผ่อนนานหน่อยนะครับ อันนี้คือไม่ได้เป็น add-on นะ แต่เป็นการอยู่ที่ว่าถ้าฟอร์มดีก็จะได้เงินครบไวกว่าเดิมนะครับสำหรับค่าเหนื่อยเนี่ยแมดดิสันจะได้รับประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งถือว่ามากเป็นอันดับ ห้า ของสเปอร์นะครับไปรองแฮร์รี่เคน สองแสน ตองเกียนดอมเบเล่ สองแสน ซนเทมิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน อีวานเปริซิต หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ซึ่งหนึ่งในผลพวงของดีลนี้ก็คือแฮร์รี่วิงส์นะครับกองกลางดาวรุ่งของสเปอร์เนี่ยก็ไปอยู่กับเลสเตอร์ด้วยนะครับราคา สิบ ล้านปอนด์อ่าเลสเตอร์ก็ได้แฮร์รี่วิงส์ไป แล้วก็ทางสเปอร์ก็ได้เจมส์แมดดิสันมาร่วมทีม ซึ่งเป็นดีลที่ดีมากๆ ทีนี้ครับทำไมผมถึงวิเคราะห์ว่าเฮ้ยดีลนี้มันมัน work มากเลยว่ะสำหรับสเปอร์ มันต้องไล่ดูไป detail step นะครับผมจะให้ดูปัญหาที่เกิดขึ้นของสเปอร์ก่อน อันแรกก็คือเรื่องของการลุ้นยิงประตู ซีซั่นที่ผ่านมาสเปอร์มีโอกาสลุ้นยิงประตูเนี่ย ห้าร้อยสิบแปด ครั้งนะครับ ห้าร้อยสิบแปด นะ ซึ่งถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย ตกเกมหนึ่งจะมีโอกาสยิง สิบสามจุดหก ครั้ง สิบสามจุดหก ครั้งฟังดูเหมือนเยอะ แต่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเฉลี่ยหมดแล้วเนี่ย สเปอร์มีโอกาสยิงคู่ต่อสู้เป็นอันดับ เจ็ด ของลีก ไบรตันเนี่ยเยอะสุดเลยครับ รองลงมาก็จะเป็นลิเวอร์พูล แมนซิตี้ อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็นิวคาสเซิล ซึ่งความห่างของอันดับ หก จากนิวคาสเซิลมาสู่สเปอร์อันดับ เจ็ด เนี่ย โอ้ มันประมาณ ห้าสิบ ครั้งเลยนะครับ ที่มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นมันเห็นได้ชัดว่าฤดูกาลล่าสุดที่จบไปที่สเปอร์ผลงานต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ย จำนวนการลุ้นยิงประตูก็น้อยด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสูงกว่านี้มันควรจะเป็นแบบติด top five ของลีกหรือไม่ก็ หก อันดับแรกของลีก แต่ว่าอันนี้มันอยู่อันดับ เจ็ด มันก็เป็นการบ่งบอกเลยว่านิวคาสเซิลที่เขาได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเขาสร้างโอกาสได้มากกว่านะ อย่างไบรตันอาจจะไม่ได้เล่น UCL แต่ก็สามารถสร้างโอกาสได้มากกว่า และทีนี้ครับ เรื่องของการลุ้นยิงประตูเนี่ยมันมีที่มาที่ไป มันไม่ใช่แค่ว่าอยู่ดีๆ สเปอร์เขาก็โอกาสยิงประตูน้อยลง ต้องดูเรื่องของการสร้างโอกาสแบบที่เป็นการส่งบอลให้เพื่อนลุ้นยิงประตูนะครับ สิ่งนี้บางเว็บไซต์จะใช้คำว่า chance create เป็น stat ของนักเตะเป็นคนๆนะครับ หรือบางเว็บไซต์ก็จะใช้คำว่า key pass นะครับ คือการส่งบอลแบบที่ส่งปุ๊บเพื่อนได้ลุ้นยิงประตูปั๊บ ซึ่งในเว็บไซต์ WhoScored ที่ผมเปิดอยู่เนี่ย เขาใช้คำว่า key pass นะครับ การส่ง key pass ประเภทที่เปิดป้อนโอกาสให้เพื่อนซึ่งกันและกันเนี่ย ของสเปอร์ก็อยู่อันดับ เจ็ด ครับ สามร้อยแปดสิบหก ครั้ง ในขณะที่ไบรตัน แมนยู แมนซิ ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล นิวคาสเซิล ดีกว่าหมดเลย แล้วก็ หก ทีมเนี้ยเขาจ่ายบอล key pass จ่ายบอลสร้างโอกาสกันเนี่ย ทะลุ สี่ร้อย กันหมด แต่ของสเปอร์อ่ะไม่ถึง สี่ร้อย เป็นการบ่งบอกได้ชัดว่าการส่งบอลแบบสร้างโอกาสมันน้อยก่อน จึงทำให้การลุ้นยิงประตูมันก็น้อยตาม นี่คือปัญหาของสเปอร์นะครับว่าสร้างโอกาสน้อยเกินไปหน่อยจริงๆนะครับ มันจะทำให้ปีนี้ฟอร์มตกด้วย ทีนี้ครับต้องดูสถิติของแฮร์รี่เคนด้วย ที่ผ่านมาเนี่ยสเปอร์เล่นแผน สาม สี่ สาม แบบไม่ได้มี playmaker เป็นกิจลักษณะ คนทำเกมหลักๆก็อาจจะเป็นอ่ะเดยันคูลูเซฟสกี้บ้าง แต่คนที่เทพจริงๆคือแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนเนี่ยเล่นสไตล์นี้มานานก็คือจบสกอร์ด้วย แล้วก็ drop deep ถอยต่ำลงมาเพื่อเปิดทางให้ inside forward อย่างซนฮึงมินได้หุบเข้าไปข้างในและแฮร์รี่เคนก็รอแทง killer pass ลักษณะแบบนี้ทำมานาน แต่ปีล่าสุดนี่คือแบกจริงๆนะครับ คือปีที่คอนเต้เข้ามาคุมปีแรกเนี่ยแฮร์รี่เคนจ่าย key pass หนึ่งจุดสี่ ปีหน้าปีปีล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งจบไปเนี่ย key pass เพิ่มมาเป็น หนึ่งจุดห้า ก็จะเห็นว่าแฮร์รี่เคนมีการจ่าย key pass มากกว่าเดิมอีกต้องพยายามมากกว่าปีที่แล้วอีก สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือ โอเคล่ะแฮร์รี่เคนอาจจะเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องมากยิงได้ส่งได้แต่จะไปฝากความหวังให้กองหน้าเป็น playmaker เบอร์หนึ่งของทีมด้วยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นคือผมว่าทำได้นะประเภทกองหน้าลงมาล้วงต่ำแล้วเปิดป้อนให้เพื่อนอย่างมาดริดคาริมเบนเซม่าก็เล่นแบบนี้แต่ที่มาดริดอ่ะมันมีตัวจ่ายบอลสร้างโอกาสด้วยไงลูก้าโมดริชโทนี่โครสพวกเนี้ยแต่ของสเปอร์อ่ะ ทุกอย่างมันไปฝากความหวังที่แฮร์รี่เคนมากเกินไปผมเลยมองว่าถ้าเกิดสเปอร์ได้คนที่ ป้อนบอลเก่งๆสร้างโอกาสเก่งๆจริงๆเป็นมืออาชีพด้านนี้มาช่วยแล้วให้แฮร์รี่เคนเนี่ยลงต่ำมาทำเกมบ้างแต่โฟกัสหลักๆคือการลุ้นยิงประตูในกรอบเขตโทษผมว่าอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับอาจจะดีกว่าก็ได้และต้องบอกแฟนสเปอร์รวมไปถึงแฟนทีมอื่นๆที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับว่า เจมส์ แมดดิสันเป็นนักเตะที่คุ้มค่ากับการลงทุนมากๆแล้วก็ตอบโจทย์มากๆราคาสี่สิบล้านปอนด์โอ้โหถูกมากจริงๆนะครับคือโอเคแหละเจมส์ แมดดิสันเนี่ยอาจจะเป็นนักเตะที่เจ็บบ่อยหน่อยนะครับไม่ได้ฟิตแบบโอ้โหเล่นฤดูกาลหนึ่ง สามเจ็ด สามแปดนะเจ็บค่อนข้างบ่อยแต่ทุกครั้งที่หายเจ็บทุกครั้งที่ลงสนามได้คือประสิทธิภาพมาดูสถิติของเจมส์ แมดดิสัน ผมให้เน้นที่ key pass เลยนะครับ ฤดูกาลล่าสุดกับเลสเตอร์ขนาดเลสเตอร์ตกชั้นนะแต่แมดดิสันก็ยังแบกจนไม่รู้จะแบกยังไง key pass ของแมดดิสันเนี่ย สองจุดสาม ครั้งต่อเกม เยอะมากอันนี้ผมต้องบอกว่าเยอะมากเพราะอะไร ถ้านับเป็นค่าเฉลี่ยต่อเกมนะครับไม่ได้นับเป็นจำนวนครั้งเพราะถ้าเกิดเป็นจำนวนครั้งเนี่ยแมดดิสันอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเจ็บบ่อยบางทีตัวเลขมันก็ลดลงแต่ถ้าเป็นค่าเฉลี่ยหารด้วยเก้าสิบกี่ครั้งหารด้วยเก้าสิบเนี่ย ของแมดดิสันตัวเลขเป็นอันดับสี่ของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับค่าเฉลี่ยในการสร้างโอกาสเป็นรองแค่บรูโน่ แฟร์นันด์สที่ สามจุดสอง ครั้งต่อเกมเควินเดอบรอย สามจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมแล้วก็คีแรนทริปเปียร์ของนิวคาสเซิล สองจุดเก้า ครั้งต่อเกมแมดดิสันนี่คือจ่ายบอลสร้างโอกาสเฉลี่ยต่อเกมเป็นอันดับสี่ของพรีเมียร์ลีกเลยคือเป็น playmaker จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การมีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยคือโหดมากนะครับโหดแบบโหดยังไงอันเดี๋ยวผมเปิด stat ให้ดูอันนี้นับเฉพาะในลีกนะครับไม่ได้นับรายการอื่นๆอ่าฤดูกาลล่าสุดเนี่ยแบกเลสเตอร์จนไม่รู้จะแบกยังไงแล้วครับสิบประตูเก้าแอสซิสต์แล้วก็ถ้าเกิดนับ สามฤดูกาลหลังสุดเฉพาะในลีกนะครับ เจมส์ แมดดิสันทำไปสามสิบประตู แล้วก็ทำไปยี่สิบสองแอสซิสต์เรียกว่าสามฤดูกาลหลังสุดถ้านับเฉพาะพรีเมียร์ลีกลงเล่นไปเก้าสิบหกนัด มีส่วนถึงห้าสิบสองประตู โหดมากนะครับ สถิติเนี้ยก็คือพูดง่ายๆ ไม่ถึง สอง นัดจะต้องยิงหรือส่งแน่นอน stat ของเขาบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็จริงๆ ไม่ได้เป็นคนแค่ทำเกมเก่งอย่างเดียว ลูกยิงไกล มีหาโอกาสยิงประตูได้ มีความครบเครื่อง แล้วก็เจมส์แมดดิสันไม่ได้เป็นคนที่สร้างโอกาสเก่งแค่การแทง killer pass อย่างเดียว เรื่องของการ cross ball จากด้านข้างนะครับ ตรงเนี้ยก็สูงมาก ปีล่าสุดผมดูเจมส์แมดดิสันเล่นน่ะ บางนัดโดนจับไปยืนเป็นปีกขวา แล้วบ่อยด้วยนะ เราได้เห็นเทคนิคการ cross ball จากด้านข้างที่ ดีมาก สถิติปีล่าสุด หนึ่งจุดสอง ครั้งต่อเกม พัฒนาจากปีก่อน สอง เท่า คือเก่งขึ้นแบบชัดเลย แล้วพอผมดูเจมส์แมดดิสันเล่นแบบนี้ เล่นกลางรุกก็เล่นได้ เล่นเป็นปีกขวาตัว cross ก็เล่นได้ ผมนึกถึงใครรู้ปะผมนึกถึงคริสเตียนเอริกเซน ที่เคยอยู่สเปอร์แล้วก็ตอนนี้อยู่แมนยู เอริกเซนเป็นคนที่เล่นกลางรุกเทพมาก แล้วในยุคของโปเชติโนบางนัดโดนจับไปยืนปีกขวาเพื่อให้อัลลี่เล่นกลางรุกแทน ก็สามารถทำได้ดีแบบไร้รอยต่อ ผมเลยมองว่าเนี่ยคือ new new คริสเตียนเอริกเซนจริงๆสำหรับเจมส์แมดดิสันนะครับ ทีนี้ครับเราได้เห็นกันไปแล้วว่า ปัญหาของสเปอร์คือสร้างโอกาสได้น้อยลง โอกาสยิงก็เลยน้อยลงด้วย แล้วคุณแก้ตรงจุด คุณเอานักสร้างโอกาส คนส่งบอลให้เพื่อนยิงประตู มาตรงจุดแล้ว คำถามต่อไปก็คือแล้วกุนซือใหม่สเปอร์อย่างอันเก ปอสเตโคกลูเนี่ย จะเล่นแผนยังไงดีนะครับ คือผมต้องเรียนตามตรงว่าผมไม่มีโอกาสได้ชมปอสเตโคกลูตอนที่คุมกลาสโกเซลติกหรือแม้แต่ตอนคุมในเจลีกก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมหน่อย แต่ไปเช็คข้อมูลมาสถิติการยิงประตูต่อเกมดีมากทั้งตอนคุมเซลติกแล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสซึ่งแผนการเล่นที่ใช้บ่อยสุดนะ ถ้ากับเซลติกเนี่ย ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะชอบเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง มากๆ แทบไม่เปลี่ยนเลย แต่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ไปจนถึง สองพันยี่สิบสาม เน้นแผน สี่ สาม สาม ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง บ้าง ส่วนตอนคุมทีมในญี่ปุ่นเนี่ยจะยืดหยุ่นเหมือนกัน แผนที่เล่นบ่อยสุดคือ สี่ สาม สาม นะครับ แต่มีสลับ สี่ สอง สาม หนึ่ง บ้าง หรือบางทีเล่นหลัง สาม ก็มีเหมือนกัน อันนี้ผมเช็คข้อมูลจาก transfer market มาเขาจะบอกเลยนะครับว่านัดไหนเล่นแผนไหน ซึ่งผมคิดสัดส่วนให้ประมาณนี้ แต่มันประมาณนี้แหละ สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็หลัง สาม บ้างในบางโอกาสนะครับ ลองมาจัดแผนกันหน่อยอ่ะสมมุติถ้าเล่น สี่ สาม สาม ตัวรุกเนี่ยผมว่าคงเซตประมาณนี้ซนฮึงมินปีกซ้าย เดยันคูลูเซฟสกี้ปีกขวา แล้วก็ถ้าถ้าแฮร์รี่เคนอยู่ต่อก็จะดีมาก แต่ถ้าเกิดย้ายนี่อันนี้เราต้องมาวิเคราะห์กันทีหลังอีกทีนึงนะ <laughs> เพราะว่าเสียเคนนี่คือเสียหายแบบมหาศาลแน่นอน แต่ผมติต่างว่าสมมุติถ้าอยู่ต่อนะครับ ถ้าเคนอยู่ต่อก็คง สาม ตัวรุกแบบนี้ แดนกลางถ้าเล่น สี่ สาม สาม เนี่ย ผมว่าเจมส์แมดดิสันน่าจะเล่นตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาสามารถฉีกออกข้างไป combo กับแบ็คขวาเปโดปอโรเพื่อ cross ball ได้ด้วย เพราะว่าคูลูเซฟสกี้ถนัดเท้าซ้ายบางทีต้องหุบเข้าไปข้างใน มันเปิดพื้นที่ให้แมดดิสันไปเล่นตรงนั้นได้ แต่อีก สอง คนเนี่ย ตรงตำแหน่งของโรดริโกเบนตันคูที่เคยเจ็บหนักไป กับปีแอร์ฮอยแบกเนี่ยผมยังไม่ชัวร์ว่าปอสเตโคกลูจะวางยังไงเพราะว่าถามว่าฮอยแบกเล่นกลางรับแบบนี้ได้ไหมเล่นได้ แต่ถ้าถามว่าเอาเบนตันคูมายืนได้ไหมก็ยืนได้เหมือนกันเพราะว่าโรดิโกเบนตันคูเนี่ยเล่นได้ทั้งเบอร์หกทั้งเบอร์แปดถ้าเล่นเป็นเบอร์หกในมุมผมผมว่าเบนตันคูก็จะเล่นคล้ายใคร เล่นคล้ายจอร์จินโยเล่นคล้ายมาเซโลโบรโซวิชอารมณ์ประมาณนี้เล่นได้ถามว่าเล่นเบอร์แปดได้ไหมก็เล่นได้ผมเลยยังไม่มั่นใจว่าปอสเตโคกลูจะเอาใครเล่นเบอร์หกหรือเบอร์แปดกันแน่แต่คิดว่ามีโอกาสที่จะออกเป็นสองคนนี้นะครับหรือถ้าเกิดไม่อยากคิดมากเรื่องนั้นก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง ไปเลย นี่เลยเอาฮอยแบกยืนคู่เบนตันคูเพราะยุคคอนเต้ก็เล่นมาอยู่แล้วใช่ไหมครับคนนึงเป็นตัวคุมจังหวะอีกคนนึงเป็น hard man แมดดิสันเล่นเป็น playmaker เบอร์สิบซนปีกซ้ายคูลูเซฟสกี้ปีกขวาเคนหน้าเป้าแบบนี้ก็โหดนะครับหรือจะเล่นหลังสามหลังสามเนี่ยก็เป็นฮอยแบกคู่กับเบนตันคูถ้าเบนตันคูกลับมาแล้วเล่นดีเหมือนเดิมนะวิงแบ็กขวาก็เป็นเปโดรปอโรแต่ว่าวิงแบ็กซ้ายอ่ะผมยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นใครเพราะว่าอ่าถ้าเป็นฤดูกาลที่ผ่านมาเดี๋ยวเป็นอีวานเปริซิตบ้างเป็นอ่าเบนเดวิสบ้างใช่ไหมครับแต่ว่าข่าวสองคนนี้อนาคตก็ยังไม่แน่นอนทั้งคู่ถูกไหมผมก็เลยขอเว้นไว้ก่อนแต่สามตัวรุกเนี่ยเคนหน้าเป้าโซนเฮงมินปีกซ้ายและแมดดิสันเหมือนที่ผมบอกอยู่กับเลสเตอร์ฤดูกาลล่าสุดไม่ได้เล่นแค่กองกลางตัวรุกเล่นปีกขวาได้เพราะฉะนั้น ตัวรุกของสเปอร์อ่ะเดียนคูลูเซฟสกี้ถ้าเกิดวันไหนอ่ะสมมติถ้าฟอร์มไม่ดีฟอร์มตกมีอาการบาดเจ็บเอาแมดดิสันไปเล่นตรงนั้นก็ได้ผมว่าไม่ได้เสียหายเลยเพราะฉะนั้นสามแผนนี้ถือว่าน่าสนใจทั้งหมดแต่ถ้าถามผมผมจะค่อนข้างชอบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เพราะว่าอะไรเพราะผมมองว่าเบนตันคูกับฮอยแบกอ่ะ เขาไม่ได้เป็นแบบเล่นเกมรุกดีมากมายขนาดนั้นถ้าเล่นเป็น สี่ สาม สาม อ่ะผมมองว่า ไอตัวที่เล่นเป็นเบอร์แปดตัวซ้ายเนี่ยจริงๆถ้าเล่นเกมรุกเติมไปสนับสนุนเพื่อนได้เหมือนที่แมดดิสันเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกได้มันก็จะดีแต่เบนตันคูเหมือนที่ผมบอกเป็นตัวคุมจังหวะฮอยแบกเป็น hard man ถ้าแบบนั้นน่ะยืนยืนเป็นคู่กันระนาบเดียวกันผมว่าอาจจะเหมาะกว่ายืนคู่กันไปเลยแล้วเมื่อตรงกลางคุณแน่นนะครับเกมรับมันก็จะดีต่อต่อแผง back four พอแน่นแบบนี้มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างเจมส์แมดดิสันจะได้ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังเล่นเกมรุกได้เต็มที่ซนฮึงมินคูลูเซฟสกี้แฮร์รี่เคนคุณก็ใส่ตัวรุกไปเลยแล้วมิดฟิลด์คู่กลางคุณมีหน้าที่ทำให้เกมรับดีที่สุดแบบนี้ผมว่าน่าสนใจโดยส่วนตัวถ้าให้สรุปดีลนี้นะครับเจมส์แมดดิสันกับ Tottenham ฮอสเปอร์ผมว่า ผมว่าเป็นการซื้อที่ตรงจุดมากๆดูสมเหตุสมผลทั้ง ในเชิงแท็กติกในเชิงค่าตัวที่ไม่ได้แพงเวอร์และเหมือนที่ผมบอกผมว่าคล้ายคริสเตียนเอริกเซนมากๆผมยังวิเคราะห์ได้ยากว่าอันเก้ ปอสเตโคกลูกับสเปอร์จะปังหรือเปล่าแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ ไม่อยากรีบประเมินใครเร็วเกินไปนะครับ อาจจะโดนแบบค่อนขอดโดนสบประมาทบ้าง แต่ผมเป็นคนที่รอดูเขาคุมก่อน ถ้าคุมแล้วไม่ดี ค่อยมาบ่นทีหลัง ผมว่าก็ไม่สายนะ รอดูเขาคุมจริงๆก่อน อาจจะดีก็ได้ คนที่สเปอร์เลือกมานาน อ่ะ เดี๋ยวไปเอาลุ้นลุ้นเอนริเก้ไหมลุ้นนาเกลสมันไหมไม่ได้ มันลงเอยที่ ปอสเตโคกลู รอดูเข้าไปก่อนอาจจะดีก็ได้ ซึ่งในมุมของโค้ชเนี่ยผมยังไม่มั่นใจ แต่ในมุมของนักเตะ เจมส์ แมดดิสัน ผมว่าไม่น่ามีปัญหาในการเล่นกับสเปอร์ สเปอร์ต้องการตัวสร้างโอกาสแบบนี้อยู่แล้ว แล้วสเปอร์ได้นักเตะที่ ไม่ต้องปรับตัวเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ และเอาจริงๆจากประสบการณ์ที่ผมทำข่าวสายลอนดอนมาตลอด ชื่อของเจมส์ แมดดิสันกับสเปอร์เนี่ย ผมได้ยินมาตั้งแต่ตอนที่กุนซือยังเป็นอันโตนิโอคอนเต้ แสดงว่าสเปอร์สนใจแมดดิสันมานานแล้ว และดีลนี้ปอสเตโคกลูก็ request ด้วยว่า เอ้ย โอเคนะ คนนี้ได้มา น่าจะเข้ากับแผน ผมเลยรู้สึกว่าสเปอร์น่าจะ scout มาเพียงพอ ดูเพียงพอว่าแมดดิสันเล่นกับทีมได้ สรุปอีกที ในมุมของกุนซือจะไปรุ่งไหมผมยังไม่ชัวร์ แต่ถ้าในมุมของนักเตะเป็นการส่วนตัว ผมว่าแมดดิสันน่าจะไปได้รุ่งกับสเปอร์ ตัวจริงโอกาสสูง ผมให้โอกาสตัวจริง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับเจมส์ แมดดิสัน นี่คือบทวิเคราะห์ที่นำมาฝากกันนะครับ ก่อนจากไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งนะครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ไปติดต่อเรียนส่งลูกๆหลานๆไปเรียนกันได้เลย คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอชมกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องคนคลั่งบอล by Petr Boat ด้วยนะครับ ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย